สวัสดีจ้าพี่น้อง หลังจาก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วแล้วเนาะบาดนี้ จะพามาตรวจแปลงข้าวกันจ้ะ แปลงนี้เป็น เป็นข้าวหน้าหว่านเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นหน้าเป็นหน้าข่อยเอง หน้ายายจิ๋วเองโอ้ยยุงพี่น้องเลย ยุงยุงยุง อ่ะ เนี่ย พี่น้อง ลูกข่อยเฮ็ดหน้าพูละแถวละแถว อันนี้แถวของข่อย เมื่อนี้ข่อยก็เอาขยะ ขยะในครัวเรือนมาถิ่มน้ำ ถิ่มเป็นปุ๋ยอะไรพี่น้อง อืม ถิ่มอยู่มัดปีละพี่น้องขยะในครัวเนาะ อืม อันนี้อันนี้อันนี้นี่คือหน้าวานอันนี้ตรงนี้มันสิมีหญ้าพี่น้อง อืมหลังจากซ่อมแซม เฮ็ด แล้วเมื่อทุกให้แล้วก็มาตรวจความเรียบร้อยบาดเนี่ย เออ ตัดหญ้าน้ำคันแท้พร้อม อืม ให้หน้าเราตัดเนาะ จ้างเรา นี่พี่น้อง ให้เราตัดในหน้าเขาน้ำ ตรงไหนมีหญ้าหลายตัดออกให้มันปรุงใหม่ เออหว่านปุ๋ยเร็วๆก็ ให้เพิ่นตัด อันส่วน ส่วนที่บ่ตัดนี่คือ มันงามอุดมสมบูรณ์หญ้าไม่มี เอาพาชมแปลงนี่ก่อนเนาะ มองกินกาแฟข่อยพี่น้อง ไปมักปลูกต้นไม้จะได้พี่น้อง เบิ้งหน้าข่อย หน้าเข้มปลูกได้เต้นนี่ละ ไม่เฮ็ดฟืนพี่น้อง ไม่เฮ็ดฟืนไม่อัน เลี้ยงได้เต้มดแดง เดี๋ยว เอาไปชมทั้งนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย งามบ่ตุเจ้าวะ งามอยู่เด้เนาะ นี่ อันนี้ หญ้านี่ หญ้าคือฟองน้ำนี่พี่น้องเขาเอิ้นอิหยังกะบ่รู้ ข่อยบ่ได้เฮ็ดเพราะหยังติ ตอนข่อยมาสามใหม่ๆพี่น้องเอ้ยนอนนอนนอน นอนผีเสื้อเอ้ยตัวลายๆดึกดักดึกดัก ข่อยคนย่านนอนบัดนี้ข่อยเลยบ่เฮ็ด เสียเลยเห็นบ่พี่น้อง แม่นดำก็สิได้เข้าอยู่แล้วเนาะ สร้างมันปีหน้าเฮ็ดใหม่พี่น้อง อืม มันเลาะเบิงน้ำคันแท้ตัวพี่น้องปิด ปิดตาน้ำเนาะ เห็นบ่ อันนี้ค่อยว่านแห้งไปแต่นาแรง อันนี้อันนี้หน้าข้าเจ้าพี่น้อง กล้าบ่อยากดีปานใด เปื่อยเนาะ ข้าเจ้าเพ่งน้ำออกแล้ว เพ่งน้ำออกให้ต้นเขาแข็ง นี่พี่น้อง เขียวอือตื้อ เป็นจะได้กินอยู่ได้เนาะ เออเป็นจะได้กินอยู่ดอก เขาอยู่ในเหล้าก็เมิดแล้วสองสอบสุดท้ายพี่น้อง ปีไก่บ่ค่อยได้ผลผลิตปานใด ได้เศร้ากว่านี่ล่ะพี่น้อง เกือบสามสิบ ทั้งไก่ทั้งหมาทั้งแมว ทั้งคน พี่น้องเอ้ย ขายขายก็มี ขายก็ตีเพิ่นพี่น้อง ขายเป็นกิโล โอ้สิได้บอกเรามาตัดนี่พี่น้องหญ้า เดี๋ยว ค่อยพาไปทางนี้ก่อน นี่ ทำคันแท้นี่พี่น้อง มันมีหญ้าสโนพี่น้อง อืม มีหญ้าสโนเขาได้บอกแล้วว่าตัดให้ข่อยเกลี้ยงๆเลยเด้อ ต้นสโนเนี่ย กำจัดมันให้ข่อยเนี่ย อันนี้คือกันเด้อพี่น้องนี่นี่มองนี่นี่ บ่งลงบ่งลงพี่น้อง ย่านนอนเนาะโอ้ยเสียเลยมองนี้ได้เข่าได้นี่พี่น้องให้นี่ เสียเลยเสียเลยข่อย นางแก้ตัวไหม หัวกระเพกระพังแล้วพี่น้อง ยังไม่มีเวลาทำเลย คนก็มาลัก ลักเอาน้ำหมักจับข่อยพี่น้องคือเจ้าเบิ่งดู โอ้ยน้ำหมักจับมีสามเหี่ยวมันลักไปสองเหี่ยว หน้าข่อยแห้งเลิกบัดนี้ ความเสียหายสามพันหมดแล้วพี่น้อง เป็นตานายบ่ มูเจ้าว่า เอาไปขายที่ได้จักบาท เอา ส้มเขาดีกว่าเฮา ดูอุตส่าห์เลือไว้ให้ข่อย แถวหนึ่งน้ำหมักจับ พวกงัวพวกข้วยบ่เขาพะนะ ขี่ขโมยคือใจดีเด้อฮะ นี่พี่น้อง ให้นี่ก็หญ้าหลายอยู่ ไอ้ดอก เจ้าของสิมาเฮ็ดดำเลยกะ มันบ่มีคนงานพี่น้อง ข่อยเฮ็ดหน้าคนเดียวไหม ผู้หนึงก็เฝ้าร้าน หาอยู่หากินเด้พี่น้องปากท้อง เฮ็ดหน้าเดียวมันบ่ไหวล่ะพี่น้องเอ้ย เรากำลังตัดอยู่ สั่งหลายพี่น้องเอ้ยหญ้าสโน โอ้อันนี้ก็ เรามาตัดอีกบ่นี่เหรอ กำลังงาม อันนี้ข่อยไถไหมนี่พี่น้องเนี่ย ข่อยไถถิ่มเลย หญ้าสโนมันหลาย